สวัสดีครับผม Bghxst นะซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนวิธีหาตระกูลนะโดยการใช้น้ำยา WIPE Potion นะซึ่งเราสามารถสุ่มได้จากพ่อค้าตรงนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดู มันมีอยู่2เมืองนะคือเมืองนี้เมืองน้ำเมืองหิมะกับเมืองโอคุย่านะซึ่งคุยกับพ่อค้าคนนี้เขาจะขายให้ในราคา 3,000 นะซึ่งมันจะสุ่มด้วยกัน4น้ำยานะจะมีน้ำยา รีปาน น้ำยารีของอสูรรีพลังอสูรแล้วก็น้ำยารี combat นะแล้วก็ อันสุดท้ายก็ น้ำยา ไว้แล้วก็มี shotgun ด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดถ้าผมจำข้อมูลไม่ผิดนะ ซึ่งการหาตระกูลโดยวิธีนี้คือต้องมี2 ID นะหรือมากกว่านั้นก็ได้นะ ID แรกเป็น ID สำหรับหาตังค์นะเพื่อไปสุ่ม หา WIPE Potion นะซึ่งผมก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วผมไปฟาร์มแล้วก็สุ่มมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่ง ID นี้เป็น ID ที่ผมจะใช้ WIPE Potion เพื่อหาตระกูลที่ต้องการนะซึ่งผมจะหาตระกูลโทกิโตะนะเพราะผมอยากเล่นปานหมอกนะเพราะมันโกงมากในพีแบบวัน combo เดียวคือตายเลยแล้วก็มันบอกแล้วก็มันมี buff XP เพิ่ม 10% ด้วยแล้วก็แถมยัง เขาบอกไว้ว่าอะไรนะถ้าเป็นไฮบริดสามารถเรียนปานจันทราได้ด้วยนะซึ่งก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยเดี๋ยวผมจะสุ่มไปเลย ผมจะให้ตัว ID หนึ่ง drop WIPE Potion มาให้นะ นี่ไง drop แล้ว แล้วก็ กินเลย ปุ๊บตัวเราก็จะไปมันก็ reset ทุกอย่างเลยหน้าตาทรงผม อะไร reset ทั้งหมดเลยนะแถมยัง reset ปานแล้วก็สุ่มอันนี้มาด้วยนะนี่ไง ให้สุ่ม3ครั้งนะ move สุ่มไปเลยโทกิโตะโทกิโตะโทกิโตะ
Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art,
โอ้ไม่ได้ ซึ่งผมแนะนำนะคือ ถ้าเกิดไม่ว่างจริงๆอย่าทำเลยเพราะว่ามันเสียเวลามากแถมต้องใช้ดวงด้วยนะสำหรับ คนที่อยากได้แบบตระกูลโดยเฉพาะเลยนะเพราะผมก็สุ่มหลายครั้งเลยก็ไม่ได้เหมือนกัน ผมลองมาประมาณ 2-3 ครั้งแล้วก็ยังไม่ได้ ซึ่ง โอ้นี่มันอะไรนี่ ผมได้ตระกูลอะไรนะ มันช่างมันเถอะว่าผม ไม่ได้สนใจผมต้องสนใจผมอยากได้โทกิโตะเท่านั้น ซึ่งมาก็เหมือนเริ่มเล่นตอนแรกเลยเหมือนเข้าเกมตอนแรกแล้วก็ต้องไปสู้กับ ปีศาจถ้าเกิดโดนกินก็เป็นปีศาจถ้าเกิดชนะก็เป็น นักล่าอสูรนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ skip รวดเร็วให้ไปถึงให้ไปเจอกับID หลักผม ID นะ ที่ผมเตรียมน้ำยาไว้ ผมจะ skip แบบรวดเร็วเลย โอเคครับ หลังจากสู้เสร็จนะ เขาจะให้เราไปคุยกับลุงแล้วไปคุยกับผู้หญิงร้านขายซุปนะ ซึ่งเราไม่ต้องทำนะลัดขั้นตอนเลยเรากดแท็บแล้วก็มาที่ฟันเฟือง reset ตัวละครมาที่นี่เลยนะ มันจะข้าม quest ทั้งหมดเลย แล้วเกิดที่โรงแรมเลยนะ โอเค แล้วทีนี้ก็เป็นขวดที่2นะ เดี๋ยวผมจะแล้วก็เราก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆเป็น loop นะ แล้วเดี๋ยวผมจะแบบ ตัดแบบรวดเร็วนะ ให้ถึงตอนที่ผมได้โทกิโตะนะ
Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
โอ้ my god ให้ตายสิ ตอนแรกผมคิดว่าผมจะเอาโทกิโตะนะ แต่สุ่มได้คามาโดะเฉยเลย โอ้ my โอ้โห 0.5 แล้ววันนี้ผม Bghxst ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Bghxst บ๊ายบายครับ